สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่
ตลาด
<laughs> ตลาดไทยลาวเปงจานนะฮะ
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าตลาดที่นี่นะฮะ
ใช่
คนเยอะมากแล้วก็มีของขายเยอะนะฮะทั้งพ่อค้าแม่ค้าจากประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะแล้วก็
ใช่
ของไทยเนาะนะ
ใช่
เขาบอกว่ามีเป็นพันร้านเลย
แต่เรา ใช่เราจะไปดูอะไรดู ช่วงนี้ช่วงเห็ดเราก็จะไปดูเห็ด
จะมีเห็ดหรือเปล่าหรือจะมีของป่าอะไรแปลกๆและเป็นครั้งแรกของแอดเสือเด้ง
นะ ใช่ไปเราไปดูกันเลยนะฮะ เสือพาไป ทางนี้
เสือเด้งมาครั้งแรกนะ
แต่ไปที่บ้านมาหลายครั้งแล้ว
เอาจริงเหรอ
จริง
ไป เห็นของกิน
ถ่ายคลิปเล่นแล้ว
โอ้น่ากินมากเลย เดี๋ยวถามแม่ค้าก่อนตลาดนี้เขามีทุกวันไหนครับ
ทุกวันอาทิตย์จ้ะ
ทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
กี่โมงถึงกี่โมงครับแม่
เช้าถึงเที่ยง
เช้าถึงเที่ยง
อ๋ออ่ะไปรีบไปรีบไปทุกคุณผู้ชม
ไปไป
ว้าวข้าวโพดฝักใหญ่มากนะ FC ขายเป็นโลนะฮะโลละ15 บาทนะฮะ ดูความใหญ่ของฝักข้าวโพด <laughs> โอ้มีแตงไทยด้วย แตงไทยก็โลละ15 บาทโอ้ดูเนื้อสวยมาก
เนื้อเขียว
อันนี้ปลูกเองเลยนะฮะ
จ้าเปล่าค่ะซื้อมา
อ๋ อซื้อมา นี่ไง
70 บาท
70 บาทเองต้นเงาะโรงเรียนเราชอบกินเงาะเราควรจะซื้อนะเนี่ย
หน้าเงินจะตัวคน20 บาทนะดูนะ
นี่นะต้นค้านะร้านค้าต้นไม้นะ มาเดินออกจาก
มันจะมีคุ้ม
นะร้านค้าแป๊บเดียวนะมองเห็นแล้วนะ
มันจะมีทางขึ้นสะพานตรงโน้นด้วย
โอ้ นั่นไงท่าเรือของเขานั่นนะเขากำลังทำการสร้างอยู่นั่นนะ นี่นะฮะ ฝั่งตรงข้ามนะฮะ ประเทศไทยนะตรงตลาดเปงจานนี้ก็คือ แขวงบอลิคำไซนะฮะคุณผู้ชมไปหาข้อมูลมาแล้วนะ
ดูดิวิวสวยมาก
นะ นู่นนะฮะเรือผู้โดยสารนะฮะเต็มเลยนะฮะ วิ่งข้ามไปข้ามมานะครับ ร้านค้านะครับก็จะตั้งอยู่ นะเรียงรายสองข้างทางตลอดแนวถนนนะฮะ
มะพร้าวลูกละ20 บาทลูกละ15 บาทเลย
โอ
140 เป็นบ่
้
เออมันสิเบิดแล้ว มันเหลือเลือกกัน เหลือเลือกกันลาวของลาวแล้วนะ
ใช่ปะจ้า
อันนี้เป็น
ขอบคุณฮ้อนจ้า
อ๋อ
ขนมจีนเส้นสด
ขนมจีนเส้นสด
เดี๋ยวจะให้ตอนบีบสดๆอะค่ะ บ่แพงดอกแม่ค้าหัน โฆษณาไว้ในโตเด้อ
<laughs>
แม่ขาวมีเวลาว่าเห็นคอนเทนต์หรอกเด้อ
ไม่แพงด้วยเนาะนะ
บีบอยู่แม่บีบอยู่สิบีบพ่อข้อหัวผมหัวเติมแก๊สแล้ว
ชุดละ 30 บาทเท่านั้นเองนะ
บีบสดๆถุงต่อถุง
สดแป้งก็สดจ้าไม่ใช่แป้งหมักเด้
ครับ ใช้แป้งสดนะไม่ใช่แป้งหมักนะ
เจ้า เหมือนเส้นหมี่นะจ๊ะ
น้ำพริกหนึ่งถุงมีผักต้มผักลวก
อ๋อ มีผักลวกน้ำปลาร้านะฮะ
แต่ว่าผักต้มมันสิเป็นตาแซ่บเนาะ
ขายดิบขายดีนะฮะ
เนี่ยแม่ก็
ข้าวแต่น้ำแตงโมนะฮะถุงละ
แตงโมคืออะไร
20 บาท
อ๋อ
ป๊อด
ธัญพืช35 3 ถุง 100ค่ะ
อ๋ออันนี้แบบธัญพืชนะฮะอันนี้ก็แบบธรรมดานะดั้งเดิมนะฮะ
คือลูกชุบนะ
หอมมากเลยนะฮะน้ำโอ้นี่ไง จะอยู่ตรงนี้ ก็ว่าอยู่ได้กลิ่นนะฮะ
น้ำพริกแมงดานะคะคุณ
แมงดาสดนะครับ อันนี้ขายยังไงครับ
เป็นชั้นชาย
นี่กระปุกละ 50ค่ะ
ห้าสิบ
อ๋อนี่นะฮะ
อันนี้100ค่ะ อันนี้ก็100ค่ะ
อ๋อครับผม
นี่เหรอร้อน
ใครที่ชอบกินน้ำพริกแมงดานะ
อืม
ถูกใจแน่นอนนะฮะ
ใส่แมงดาแท้แมงดาตัวเลยนะคะ
ครับผม
อืม
ฟูฟูเต็มเต็มกล่อง
สมบูรณ์นะคะพี่
อ๋อ
เส้นเล็กเส้นใหญ่ มีทุกเส้น
อันนี้คือถุงละ20เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ร้อนๆเลยค่ะ
เนื้อแน่นไส้ทะลัก
ซาลาเปาจ้า
เอาจักบาทจ้าแผ่นละ5 บาท
แผ่นละ5 บาทนะฮะ
เราจะบ้านเคยทำไหม
เอา
มีฝ้ายข้างหนัง
เห็ดเผาะ
เพราะหนัง
อันนี้เห็ดเผาะ
หนังนี่ฝ้ายอันนั้นหนัง
อ๋อ อ๋ออันนี้แบบฝ้ายนะฮะอันนี้แบบหนัง
ฝ้ายโล200เจ้า
หนังด้วยค่ะ
หนังโล350
350นะฮะแบบหนังนะครับ
นี่
เสือจะไม่กินหนังกระสุน
มากก็นอนใหม่ๆเลย
ถึงเป็นฝ้ายก็ฝ้ายอ่อนๆ
อันนั้นฝ้ายนี่ หนังกับภาพยนตร์เลยนอน
หนังภาพยนตร์
เก้งมดแดง
เก่งมดแดง้
โอ นี่แม่เป้งค่ะมดแดงนะฮะ
มาจากฝั่งนู้นเหรอคะ
แม่นจ้ะ
อ๋อแม่ค้ามาจากสปป.ลาว อ๋อออกมาจากบ้านตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
6 โมงเช้า
6 โมงเช้าแล้วก็ข้ามเรือมาอ๋อ
ด่านก็8 โมง
ครับผม
เบิดไวปะนั้นมันมีสั่งแน่
นี่นะแม่ค้าลาวคนสวยนะครับ
ปลาไปทงซาวไปโลเขามาเหมา
โอ้โหอันนี้เขาเรียกแม่เป้งอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เป้งอันเนี้ยมันเป็น
อะไรตัวอะไร หน่วงดวง
ด้วง
ด้วงเหรอ
มันเป็นด้วง
ด้วงจักรจัน
ฮะ
จักรจัน
อาจักรจันทร์เหรอฮะ อ๋อจักรจันทร์อ่อน อ๋อ โอ้แม่ค้าคนสวยอีกแล้วนะฮะ
แม่ค้ามาจากประเทศลาวนี่มีแต่
สวยๆทั้งนั้นเลย
เออนะ
ไปดูต่อนะฮะ
นี่นะ
โอ้
เออ
อะไรอ่ะ
นะนี่สะพานขึ้นตรงนี้ของ
ตอนนี้เขาก็บ่รู้แม่ค่ะ
เห็ดขม นี่ดูเห็ดนี่ดูเห็ด
เอาเห็ดเหรออ๋อเขาต้มแล้วนี่
เออ เขาต้มแล้วนะ
อ๋อ โหมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอแสดงว่า
ข้ามมาจาก
ประเทศเขาของมันเยอะมากเลยเนาะ FC ดู นี่นะเขาไปส่งตลาดเนาะแม่ค้าเขามารับไปแล้วนี่นะฮะ
อันนี้คือจะเป็นเห็ดขมหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เห็ดขม
เนี่ยเสือชอบอันเนี้ย
อ๋อ
ไอ้เครื่องจักสานเขาเนี่ย
มันมีอีกเยอะข้างในอ่ะ ต่อ นี่ไง
นู่น เขาซื้อเตากลับบ้านไปเลย
ใช่ อ๋อ
จุดผ่อนปรนตลาดเปงจาน
ตลาด
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะฮะ
นี่แหละเขาทุกคนชอบมาถ่ายตรงนี้แหละมาคนไหนก็มาถ่ายตรงนี้แหละเพราะว่าเขาจะเนี่ยข้ามไปทางตรงนี้เลย
อ๋อนู่นเรือไปแล้วนู่น
โอ้โหเสือดู
นั่นนะเขาซื้อของกลับไปเนาะ
ว้าว
เออเนาะนะฮะของกินของใช้เสื้อผ้าสินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะ
อ๋อ เขาต้องตรวจก่อนนะนี่เห็นไหม จุดตรวจเนาะถึงจะเอาผ่านลงไปได้ จะหิ้วไปตรงนี้ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้เนาะนะครับ
ทางโน้นมาก็ต้องผ่านทางโน้น
ครับ
นู่นนะเห็นไหม
นะว่าเอาอะไรมาขาย
ใช่
นะฮะ
นี่นะคะหอบกันไปเนี่ยนะคะสี่ นี่ จักรพรรดิ
ลิ้นจี่จักรพรรดิ ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มาก ที่บ้านเคยปลูกแบบนี้นะ เราไปตรงนี้เราจะไปตรงนี้
เราจะเลาะริมโขงไปเรื่อยๆฮะ โอ้เงาะลูกใหญ่นะครับ
นี่ต้องเอาไปฝากไทยบ้านนอก
ให้ใครคนหนึ่งนะที่ชอบกินเนี่ยนะฮะเหมาะมากเลยนะเนี่ย
โอ้
หรือว่าเป็นยางมาเอาแค่ให้มาทุกจานแล้วเชื่อจานไหนก็ได้
นี่ จีโปม หรือจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
แถมให้หมดทุกจาน
ดูดีของตัวเบลอเลยเสือ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
แถมแล้วตัวน้าแถมอีกเอาแถมอีก
ดูใหญ่มากเลย
ด้วยเหรอ
นั่นแหละไข่มันเลยเหลือง
อ๋อเหลืองๆคือไข่มันเลยนะเนี่ย
ไข่ทุกตัวแมงกอกดิแมงอะไรนะแมงกอก
แมงกอก
แมงก็
แมงก็ ไม่เคยได้ยินนะคะสิ
เนื่องจากว่าตลาดใหญ่มากนะฮะเราจะขอจบคลิปนะฮะแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว EP ที่2ก็ไปดูต่อนะว่ามีอะไรขายอีกนะคุณผู้ชมนะดูให้จบทั้ง2คลิปนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับ